ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆท่านไปรับชมกันว่าการที่เราจะไปลงดันแอดเก้าสิบแบบโซโล่เนี่ยหรือดันชื่อเต็มนั่นก็คือดันลิฟแอดเลเวลเก้าสิบมูนลิตเลเวลโลโบลัสนั่นแหละเออ <laughs> ว่าเขาลงกันยังไงเออบางคนไม่รู้วิธีการลงบางคนกลัวกลัวว่าเราจะลงไปไม่ผ่านก็เลยไม่ลงซะเลยนะฮะถ้าคุณคิดแบบนี้เนี่ยคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดนี้เลยว่ามันลงง่ายจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดแบบว่าโอ้เราไม่สามารถแตะต้องมันได้เพียงแค่เราไปหาซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่งหรือถุงหนึ่งหรือเป๊ปซี่ ให้ตามันตื่นขึ้นมาตั้งสติกันดีๆในการเล่นดันนี้เพียงแค่คุณมีสติก่อนสตาร์ทคุณก็ผ่านดันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะนั่นก็คือดันลิฟแอดเลเวลเก้าสิบวิธีผ่านมันผ่านกันยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะฮะก็ขอฝากไว้นิดนึงกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจถ้าเกิดใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเลี้ยงค่าน้ำอัดลมผมก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะฮะอ่ะและเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่ายสะดวกรวดเร็วปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นจะเติมหน้าเว็บก็ได้จะเติมกับแอดมินก็ดีมีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลายมีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 และอันดับแรกนะฮะการที่เราเนี่ยจะเข้าไปเล่นในดันแอดหรือหรือดันเก้าสิบนั่นเองนั่นก็คือดันอันนี้เข้ามาที่ dungeon นะครับ นี่ก็คือดันตัวนี้ก็คือมูลลิตตัววัดนี่แหละเอออาร์ตอาร์ตอะไรเนี่ย <laughs> การที่เราจะมาทำสามดาวอันนี้นะครับเออบางคนเนี่ยก็รู้แล้วนั่นก็คือผ่านความยากสูงสุดแล้วก็เล่นอย่าให้โดนพิษแต่ว่ามันจะมียากกว่านั้นก็คืออันกลางฮะการที่เราจะทำสามดาวได้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องจัดเตรียมนั่นก็คือการ์ดอันนี้ฮะเออให้เราไปเอาการ์ดอันนี้มาให้ได้ก่อนก็คือผ่านความยากสูงสุดอันนี้ให้ได้ก่อนนะฮะแล้วเราจะได้การ์ดหนอนแดงอันนี้มา และเมื่อเราได้การ์ดหนอนแดงมาแล้วนะครับ status ของมันจะเป็นแบบนี้นั่นก็คือทำให้ชุดเกราะเปลี่ยนเป็นธาตุพิษอ่าสามารถกันพิษไอตัวแอดในนั้นได้นะใครที่เปราะๆก็สามารถเอาไปใส่กับเสื้อเกราะของเราได้อ่าของผมก็จะใส่ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมั่นใจนะฮะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าใครที่เล่นมาสิบสี่วันแล้วเนี่ยจะมีการ์ดอันนี้มาแล้วก็ใส่เพื่อจะโจมตีให้มันแรงๆหน่อยก็ได้นะของผมไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะไม่โดนพิษนะเราก็หลบเอาแล้วกันเออและเมื่อเราเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่การ์ดเรียบร้อยใส่การ์ดหนอนดงหนอนแดงให้เรียบร้อยทีนี้เมื่อเราใส่เสร็จแล้วให้เรานะลงแบบกับบอทก็ได้ถ้าเกิดใครที่คิดว่าอยากจะตีให้มันเร็วๆแต่สุดท้ายเนี่ยพอถึงบอสเดี๋ยวบอทก็ตายอยู่ดีฮะมันยังไงมันก็ตายฮะ <laughs> เราก็ต้อง SOLO อยู่ดีเพราะฉะนั้นนะฮะสูตรเดิมของผมก็คือวิธีการเข้าไปใน dungeon โดยการเอาบอทเข้าไปด้วยอ่าใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะฮะลิงก์อยู่ใต้ description ก็กดเข้าไปดูได้บางคนที่ยังไม่รู้วิธีการเข้าไปเล่นกับบอทมันทำยังไงก็เข้าไปดูใต้ description ได้เลยฮะเพราะว่าผมทำคลิปเอาไว้แล้วเนาะและเมื่อเราเข้าดันมาแล้วนะครับอันดับแรกเลยเมื่อเราเข้าดันมาแล้วให้เราเตรียมพร้อมตรงนี้ให้เราไปกินอาหารนะฮะให้เราเข้ามาที่เจ้ากระเป๋านี้ก็ได้บางคนก็น่าจะได้ฟรีมาแล้วเนาะก็คือ Food Voucher ตัวเนี้ยถ้าไม่มีแล้วก็ไป craft เอาก็ได้นะครับไปทำอาหารเอากดใช้แล้วก็ไปที่อาหารที่มันเป็นห้าดาวนะครับห้าดาวเนี่ยมันจะมีอาหารเจ้าตัวนี้อยู่นั่นก็คือ Original View Green บี บี คิว อันนี้นั่นเองมันสามารถกันตายให้เราได้ให้เรากดกินให้หมดเลยฮะอุ้ยนั่นก็คือเอาไปหนึ่งอันเนี่ยมันจะเท่ากับสิบจานอันนี้ผมกินไปแล้วนะฮะก็กินไปให้ครบเออเรามีโควต้าหกชิ้นนะก็กินไปให้หมดฮะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากรู้ว่าวิธีการทำหกชิ้นทำยังไงนั่นก็คือการทำอาหารนั่นเองนะครับผมก็ทำคลิปเอาไว้แล้วอ่ะก็ทำการตีมันไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคิดว่าเอาเอาชัวร์ก็ใส่หนอนแดงไปก็ได้อ่ะผมก็ใส่หนอนแดงดีกว่าเดี๋ยวพลาดนะฮะ <laughs> ก็ทำการตีมันไปเคลียร์มอนให้หมดนะครับตรงนี้อ่าแล้วเมื่อมาถึงตอนบอสแล้วนะครับตรงนี้นะคิดว่าเท่มากมั้งสักดอกปะล่ะนี่ <laughs> เก่งซะด้วยทำการตีมันไปเลยฮะตรงนี้ก็คือวิธีการตีนะครับให้เราทำการตีบอสไปเรื่อยๆแล้วระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเรียกลูกน้องออกมาอ่ามันจะเป็นร่างแยกของมันนั่นแหละเออคล้ายๆตัวมันนั่นแหละเราก็ทำการไปตีตัวนั้นก่อนนะฮะถ้าเกิดเรามาคนเดียวก็ไปตีตัวนั้นก่อนเพื่อความชัวร์อ่าก็ทำการตีมันไปนะครับแบบนี้ตอนนี้ในตี้ผมเนี่ยยังตายไม่หมดอ่ะถ้าเกิดมีวิญญาณอย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับให้รีบไปตีวิญญาณนั่นก็คือเจ้าเฟียเงามืดตัวนี้ให้ทำการรีบตีด่วนๆเลยฮะแบบนี้ อ่าเมื่อตีเสร็จแล้วเราก็ไปตีบอสเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะอย่าลืมนะไปตีเฟียก่อนนะถ้าเฟียมันเกิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ตีเฟียมันจะไปเพิ่มเลือดบอสนะครับประมาณนี้อ่าหลังจากนั้นเมื่อเฟียตายเราก็ตีบอสไปเรื่อยๆในระหว่างนี้ถ้าเกิดมีวงที่พื้นโผล่ขึ้นมาประมาณ สามสี่ วงที่มันตุ้มตุ้มตุ้มตรงนั้นน่ะให้คอยวิ่งหลบเอานะครับเออตายได้นะทีนี้เมื่อเขาเรียกลูกน้องออกมาแล้วเนี่ยเป็นพื้นอย่างนี้อย่างนี้นะวิ่งก่อนเออวิ่งก่อนเลยอันดับแรก ทีนี้เราก็ไปทำการตีฮะตีลูกน้องก่อนเลยปล่อยบอสมันไปหรือไม่ก็หาจังหวะไปตีลูกน้องเอานะฮะให้ตีให้มันตายไวที่สุดตายไวที่สุดได้ยิ่งดี อ่าหลังจากนั้นเราก็ไปทำการตีบอสทำไมเราถึงต้องตีลูกน้องก็เพราะว่าถ้าเกิดลูกน้องมันใช้ skill Flash พร้อมกับบอสเนี่ยไอ้ skill ที่มันคล้ายๆกับ Soul Breaker ถ้ามันใช้พร้อมกันเราตายได้เลยนะฮะมันจะยิงฟู่ๆออกมาแบบเนี้ย นี่เพราะฉะนั้นต้องรีบไปตีมันก่อนเลยนะใครที่เข้ามาในนี้นะถ้าจะถ้าจะโซโล่ ก็ไปตีมันก่อนถ้ามีวงที่พื้นอ่ะเหมือนเดิมฮะวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีวงก่อนนะฮะ แบบนี้ แล้วก็ทำการไปตีลูกน้องให้มันตายให้ไวที่สุด อ่ะถ้าเกิดมันชักกระตุกก็เดินนิดนึงก็ได้เออก็ตีมันต่อไปนะฮะ ทีนี้เราก็ทำการตีบอสต่อเลยพอลูกน้องมันตายแล้ว ลูกน้องเกิดอีกแล้วนะฮะ ก็ทำการตีลูกน้องก่อนอ่า หลักๆก็คือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาเราต้องดูดีๆนะฮะถ้ามีลูกน้องก็ตีลูกน้อง ถ้ามีเฟียอันนี้ได้ยิ่งดีเลยนะฮะ ให้ไปตีมันก่อนเลย อ่าถ้ามีวงที่พื้นก็วิ่งก่อนอ่าค่อยๆถอยมาตั้งหลักค่อยๆเล่นนะฮะ ดันนี้คุณจะเผลอไม่ได้นะหรือเอาให้ผ่านในรอบเดียวเราจะได้ไม่ต้องมาลงใหม่อีกรอบ ก็คือผ่านแค่รอบเดียวแล้วก็สบายใจชิลแล้วแล้วก็กวาดได้รัวๆไม่ต้องมาลงซ้ำนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็ทรมานแค่ครั้งเดียวเออลำบากในวันนี้คือสบายในวันหน้านะ <laughs> ก็ทำการตีมันไป อ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมี skill Flash ขึ้นมาถ้าเกิดมันไล่พร้อมกับลูกน้องเนี่ยตายได้เลยนะครับ <laughs> เริ่มเล่นใหม่เลยนะอ่ามีวงมาวิ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกลับไปตีมันใหม่ แบบนี้ ทำวนไปแบบนี้เรื่อยๆฮะจนกว่าบอสมันจะตายมีเฟียไปตีเฟียมีลูกน้องไปตีลูกน้องอ่าแบบนี้เฮ้ยทำไมมันเกิดบ่อยจัง ก็ทำการตีมันไปเรื่อยๆนะวนไปแบบนี้เห็นไหมถ้าเกิดเราปล่อยไว้เนี่ยมันลูกน้องมันจะไล่ skill Flash มาถ้ามันไล่พร้อมกับบอสมาเมื่อไหร่นี่งานงอกฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่กลัวพลาด เรามีอาหารที่เรากินไปเห็นไหมเออถ้าเรากินไปแล้วโอ้แล้ว ถ้าเกิดเราเล่นไปเนี่ยแล้วจังหวะเราง่วงพอดีอย่างเงี้ย กำลังตาปือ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 ถ้าเกิดเราไม่กินอาหารไว้เนี่ยอาจตายได้เลยนะเพราะฉะนั้นการกินอาหารตรงนี้จะช่วยเราตรงตอนที่ว่าเราพลาดอ่าเห็นไหมลูกน้องมันจะมาสองตัวเพราะฉะนั้นต้องรีบตีนะฮะเออไม่งั้นแฟดมาสามดอกนี่คือรับรองฮะไปหวันแน่นอนใครที่เปาะๆเนี่ย เอาชัวร์ไว้ก่อนก็คือตีลูกน้องมันก่อนเลยฮะ เดี๋ยวขอขอหลบก่อนนะครับ ก็หลังจากนี้ ก็ทำการตีบอสไปอ่ะมีวงมาอีกแล้วโอ้ยทำไมวันนี้ตะวันนี้มันโหดจังวะ มันดุแท้เหลา อ้าว buff หมดก็ buff ก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ คิดว่าเรา เอาความปลอดภัยก็คือวิ่งหลบ skill flash มันนะฮะมันจะมันจะมีไม่กี่อย่างนะครับเออดันนี้ก็คือพยายามตั้งสติมันเอาไว้เออ บอสมันจะไล่ skill ก่อนที่จะไล่ skill มันจะขึ้นหลอดข้างบนก็เราก็ดูดีๆว่าเออมันจะไล่มาตอนไหน ระหว่างนี้เราก็ตีมันไปเรื่อยๆฮะไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่เรามีสติแล้วก็เล่นดันนี้ผ่านแล้วนะอย่างเงี้ยถ้าผมเผลอเนี่ยเห็นไหมเฟียมาไปตีเฟียก่อน ถ้าเราไม่ตีเฟียบอกเลยฮะเห็นไหมเลือดบอสมันจะเด้งหมื่นหนึ่งละ นะผมตีช้าไปนะครับตอนนี้ ก็เห็นไหมมันจะค่อยๆเด้งเด้งเด้งมา เพราะฉะนั้นตีเฟียก่อนนะพอตีเฟียเสร็จอ่ะเสียเฟียตายแล้วหลักๆก็คือ ลูกน้องฮะไปตีลูกน้องมันก่อน ก็ทำการนวดมันไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เห็นไหมลูกน้องถ้าเกิดเราตีช้าเนี่ยลูกน้องมาถึงสองตัวสามตัวเลยก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบนิดนึงอันนี้ก็คือ <coughs> ใครที่ damage เบาๆหน่อยก็ พยายามสู้ๆมันไปเอาลูกน้องให้ตายทำยังไงก็ได้ฮะให้ลูกน้องมันตายเออ แบบนี้ครับอ่าลูกน้องตายไปหนึ่งตัวแล้วก็เก็บอีกหนึ่งตัว แต่ว่าในระหว่างที่ตีนะเราต้องดูดีๆนะฮะถ้าเกิดมี พื้นสีม่วงหรือว่าลูกน้องมันไล่ skill อะไรมาพร้อมกับบอสเนี่ยเห็นไหม skill flash เนี่ยวิ่งหลบก่อนก็ได้ฮะเห็นไหมลูกน้องมันก็กำลังไล่มาอีกอันนึง ถ้าเกิดมันไล่มาพร้อมกันนี่คือแบบโอ้โหบอกเลยฮะหนังชีวิต อ่ามีวงที่พื้นเราหลบไม่ทันเห็นไหมเลือดเราจะติดพิษ อ่าดีนะมีการ์ดหนอนแดง ถ้าไม่มีหนอนแดงนี่คือบอกเลยนะฮะ <laughs> เออเกือบประมาทซะแล้วเมื่อกี้ไม่เอาหนอนแดงมา อ่ะต่อเลยนะครับตีมันไปเรื่อยๆนวดมันไปเห็นไหมลูกน้องมันจะไล่ skill flash มา ถ้าเกิดมันไล่พร้อมกับบอสเมื่อกี้ถ้าเกิดผมตีลูกน้องไม่ตาย มันจะไล่มาพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ทันจริงๆอ่าเราก็หลบก่อนฮะพอลูกน้องมันไล่แฟดปุ๊บเราวิ่งหลบก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวโดน skill นะครับมันแรงจริง อ่าเราก็คอยวิ่งหลบพื้นอ่าพอพื้นพื้นเสร็จแล้วก็กลับไปตีบอส วนไปแบบนี้เรื่อยๆฮะอันนี้ก็คือวิธีการตี ดันแอดเลเวลเก้าสิบนะครับก็ตีมันไปเดี๋ยวมันก็ตายเออใจเย็นๆเล่นดันนี้นะฮะพยายามตั้งสติดีๆอย่าเผลอเด็ดขาดถ้าเผลอปุ๊บอาจตายได้เพราะฉะนั้น เราจะสามารถเผลอได้ก็ต่อเมื่อ เรากินอาหารอันนี้ไปที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะนั่นก็คือ Green บี บี คิว อันนั้นนั่นเองนะครับ ก็ทำการตีมันไปอ่ะเก็บลูกน้องก่อน เห็นไหมทีเดียวนี่คือหายเกือบหมดหลอดเลยแล้วถ้าเกิดมันไล่มาพร้อมกันเนี่ยบอกเลยฮะ หนังชีวิต <laughs> อ่าถ้าเกิดเราตีตีอยู่แล้วมันหยุดตีแบบนี้เดินนิดนึงฮะเดินนิดนึงมันติด อ่าทีนี้ ตายไปหนึ่งตัวลูกน้องเกิดอยู่นะฮะเราก็ไปทำการตีลูกน้องก่อน หลักๆก็คือตีลูกน้องก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปตีบอสถ้าเกิดลูกมันมีลูกน้องเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันไล่ skill มาพร้อมกันเราอันตรายฮะ อ่ะก็ทำการนวดมันไปเรื่อยๆอ่ะเกือบตายกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ผมเผลอนะฮะก็เกือบไป <laughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นดันนี้นะฮะไปหากาแฟกาแฟมากินกันให้เรียบร้อย ถ้าเราเผลอหลับไปหรือกำลังตาปลือๆกำลังเม่อๆลอยๆเนี่ยรับรองฮะ ไม่น่าจะผ่านแน่นอนเพราะว่าดันนี้มันเผลอไม่ได้นะฮะ และมันต้องลงคนเดียวอย่างที่บอกก็คือไม่งั้นมันจะไม่ได้สามดาวใช่ไหมอ่ะวิ่งหลบฮะทีนี้มีลูกน้องเกิดมาอ่ะตีลูกน้อง ก็วนทำไปเรื่อยๆฮะวนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันไม่ยอมตีแล้วก็หลบก่อนนะครับกระโดดหลบออกมาแล้วก็กลับไปตีใหม่ เสร็จแล้วก็เราก็ทำการตีบอสเหมือนเดิมฮะ อ่ะก็วิ่งหลบมาอ่าประมาณนี้ อ่ะเมื่อกี้เผลอนะเกือบตายกันเลยทีเดียวดูเลือดผมหายดิ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าเผลอนะเล่นอันนี้อ่าทีนี้บอสใกล้จะตายแล้วเราก็หวดไปเลย เรียบร้อยฮะแล้วก็ผ่านแบบ solo dungeon ของ dungeon assassin นั่นเองเลเวลเก้าสิบที่บางคนเนี่ยกำลังหาวิธีกันอยู่แล้วก็บางคนกลัวว่าอุ้ยเราจะลงเนี่ยมันจะผ่านไหมไม่ต้องกลัวนะฮะต้องลองก่อนถึงจะรู้ <laughs> หลักๆนะฮะก็คือสรุป ดันนี้ เวลามีลูกน้องเกิดมาตอนบอสนะฮะให้ตีลูกน้องก่อนถ้ามีเฟียเกิดขึ้นมาพร้อมกับลูกน้องให้ไปตีเฟียก่อนเพราะเฟียมันจะเพิ่มเลือดกับบอสให้ถ้าเกิดเราตีช้าไปเนี่ยเฟียจะเด้งเลือดให้บอสเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบตีเฟียก่อนเลยถ้าเกิดเฟียโผล่ขึ้นมาแต่ถ้า ในระหว่างตีอยู่อ่าเฟียไม่มีแต่มีลูกน้องก็ตีลูกน้องก่อนฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนไล่ skill พร้อมกับบอสเราจะอันตรายเอา พอตีลูกน้องเสร็จเราค่อยกลับไปตีบอสนะให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆตั้งสติดีๆนี่คือวิธีการผ่านดันเก้าสิบของแอดนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำบอสมันไล่ skill วงที่พื้นก็คอยวิ่งหลบเพียงแค่นี้เองฮะถ้าเกิดเราหลบไม่ทันเราจะติดพิษ แล้วก็กด Panacea เอาก็ได้อ่านี่ก็คือเป็นวิธีการผ่านแบบโซโล่นะฮะ และท้ายที่สุดนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมกันจนจบด้วยนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยจะได้ช่วยกันแชร์ข้อมูลและก็จะได้เป็นแนวทางเพื่อจะได้นำไปดัดแปลงแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้เป็นตัวของตัวเองกันได้นะฮะและผมก็ขอฝากเว็บเติมเกม Easycard เว็บที่เติมเกมให้เราถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัยมีแอดมินติดต่อให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะฮะเติมง่ายสะดวกหลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทันไม่ต้องไปนอนนอกบ้านกันอีกแล้วนะฮะพวกผู้ชายอย่างเราที่ติดเกมนั่นเอง <laughs> ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบ๊ายบายไว้เจอกันฟิว